ทนาบุญพนักงานเทศบาลตำบลลานกระบือเป็นเจ้าภาพโรงทานน้ำลำไยและก็กาแฟ เลี้ยงโรงทานคุณโยมพุทธอินเลี้ยงโยมพุทธอินเลี้ยงร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพขันกันเทศส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หนึ่งร้อยบาทคุณโยมรำยงเพชรนินและครอบครัวหนึ่งร้อยบาทคุณโยมสุนทรเขียวแดงหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาบุญคุณโยมจำลองปิ่นเพชรนะบ้านหนองสะเดือยร่วมทำบุญขันกันเทศหนึ่งร้อยบาทคุณโยมเปลี่ยนสีเดชนะบ้านหนองหลวงร่วมทำบุญหนึ่งร้อยบาท แล้วก็มีคุณโยมโพ แสงโฉมบ้านเพชรไพวันร่วมทำบุญขันกันเทศหนึ่งร้อยบาทแล้วก็มีนะ ดาบตำรวจนะมังกรมาน้อยนะสปอลานกระบือนะแล้วก็ร่วมทำบุญหนึ่งร้อยบาทแล้วก็มีดาบตำรวจทวัชชัย พุทธรัตน์นะ แล้วก็มีสิบตำรวจตรีอภิสิทธิ์ชัยมา แล้วก็มีสิบตำรวจตรี